สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ถึงย่างกุ้งเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะไปผ่าตัดนะคะ ที่จริงนุชอยู่ที่นี่ประมาณได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เนื่องจากออกจากที่บ้านประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าก็นัดหมอ เรามาถึงวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ตอนประมาณ 7 โมงครึ่งนะคะ เรามาถึงย่างกุ้งประมาณ 7 โมงครึ่ง เราก็เลยมาเช็คอินที่พักนะคะ แล้วก็เรานัดหมอไว้วันอังคารค่ะ เพราะว่าหมอที่นุชนัดก็เขาจะอยู่ที่โรงพยาบาล เขาจะอยู่โรงพยาบาลเอกชนประมาณ 3 วันนะคะ ก็คือวันอังคาร วันพฤหัส แล้วก็วันเสาร์นั่นเองนะคะ แล้วก็ลองติดต่อไปดูแล้วนะคะว่าหมอคนนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปรักษาโรงพยาบาลไหนบ้างนะคะ แต่ว่าก็จะเป็นวันเดียวกันหมดนะคะ นุชก็เลยเอาคิววันอังคารก่อนนะคะ วันอังคารไปพบหมอแล้วก็นุชก็บอกว่านุชเจ็บท้องอยากผ่าตัดนะคะ แต่ว่าหมอก็บอกว่าต้องดูอาการก่อน ถ้าไม่จำเป็นเขาก็จะไม่ผ่าตัดให้นั่นเองค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาก็ให้นุชไปอัลตราซาวด์นะคะ แล้วก็ไปตรวจเลือด อันนี้นะคะ ก็คือสองอย่าง แต่ว่าเรายังไม่รู้ผลตั้งแต่วันอังคารนะคะ แล้วก็วันพุธเราก็หยุดไปหมอหยุด 1 วันนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันวันพฤหัสค่ะ วันพฤหัสบดีก็คือจะเป็นเมื่อวานนี้นะคะ แล้วพอดูผลอัลตราซาวด์นะคะ ก็คือนุชไม่มีปัญหาในถุงน้ำดีนะคะ แต่ว่านุชจะมีปัญหาตรงท่อน้ำดี ท่อน้ำทิ้งนะคะ แล้วตรงนั้นก็จะมีอะไรนะ นิ่วใช่ไหมคะ เขาจะเรียกว่านิ่ว จะใหญ่ประมาณ 15.4 mm นะคะ แล้วก็ถุงน้ำดีไม่มีปัญหาค่ะ แล้วทีเนี้ยหมอก็บอกว่าให้นุช แต่ว่าหมอจะย้ายนุชไปอีกหมอคนหนึ่งนะคะ ก็คือหมอจะเป็นผู้หญิงนะคะ เพื่อที่จะผ่าตัด แกก็เล่าว่าถ้านุชผ่าตัดที่ท่อน้ำดีนะคะ ผ่าตัดส่องกล้องเหมือนกัน แต่ว่าจะต้องเจาะท้อง ก็จะมี เขาจะเรียกว่าอะไร มีอันตราย แล้วก็ภายหลังก็จะมีเรื่อยๆนะคะ แล้วแกก็แนะนำให้ไปผ่าตัดส่องกล้องทางปาก เหมือนอย่างที่นุชเคยผ่าที่มัณฑะเลย์นะคะ แต่ว่าผ่าครั้งนั้นนุชไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ ก็คือตอนนั้นเจ็บท้องด้วยไปโรงพยาบาลอันนึง แล้วก็ย้ายนุชลงไปโรงพยาบาลอันนึง แล้วก็คิดอยู่ว่ามันเป็นปัญหายังไงนุชก็ไม่รู้ แต่ว่านุชยังไม่ได้ไปเอาท่อออก ท่อหลุดไปซะก่อนนั่นเองค่ะ แล้วก็ย้าย แล้วก็รอไปนะคะ รอคิวไปนัดหมออีกคนนึงนะคะ พอคนนี้ก็จะเป็นหมอเฉพาะทางสำหรับลำไส้แล้วก็ กระเพาะนะคะ กระเพาะลำไส้แล้วก็ถุงน้ำดีด้วยนะคะ แล้วก็เขาจะเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ที่ติดกับถุงน้ำดีนุชก็พูดไม่ค่อยถูกนะคะสำหรับภาษาไทย แล้วก็จะเป็นแพทย์เฉพาะทางส่องกล้องนั่นเองค่ะ แล้วทีเนี้ยนุชก็ไปหาปุ๊บ แกก็บอกว่ามีก้อนนิ่วอยู่ตรงนั้นนะคะ แกก็บอกว่าจะผ่าตัดส่องกล้องไหมนะคะ ถ้าไปที่โรงพยาบาลรัฐนะคะ จะถูกกว่า แต่ว่าต้องรอคิว ไม่รู้ว่าเราต้องผ่าตัดวันไหนนะคะ อาจจะเป็น 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ 1 เดือน เดือนกว่านะคะ แต่ว่าเราอยู่ที่ย่างกุ้งเรามีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ค่าที่พักเอย ค่าทาน ค่าอาหารเอย ทุกอย่างมันแพงนะคะ ไม่ได้แพงมากกว่าที่เสนหวีนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าสำหรับทุกๆวันนะคะ เราไม่ได้มีบ้านอยู่ที่นี่ เราไม่ได้มีญาติก็ไม่ใช่นะคะ ก็คือญาติฝั่งแฟนก็มีอยู่ แต่ว่าที่นี่เขาจะเป็นตึกแล้วก็จะเป็นห้อง มันจะเล็ก มันจะแคบ เราอยู่เป็นเดือนๆ เราก็เกรงใจนั่นเองค่ะ แล้วทีเนี้ยนุชก็เลย ถ้านุชผ่าตัดเอกชนมันแพงไหม แกก็บอกมาว่าประมาณ ถ้าเป็นเงินพม่านะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เป็นเงินไทย ถ้าเงินพม่าก็จะประมาณ 3 ล้าน 3 ล้าน 5 แสน หรือว่า 4 ล้าน อันนี้ยังไม่ได้รวมกับโรงพยาบาลนะคะ ก็ถือว่าแพงอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้า 1 ล้านก็คิดว่าประมาณ 7,500 7,500 ก็ประมาณหลายหมื่นเงินไทยอยู่นะคะ นุชก็เลยตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องรอแล้ว เราไปผ่าเอกชนเลยนะคะ หมอก็อธิบายให้เรา เราก็บอกว่าเราเคยหนีสงครามมาด้วยนะคะ หมอก็บอกว่าถ้ารอได้ก็ให้ไปผ่าตัดที่รัฐ โรงพยาบาลรัฐนะคะ หมอคนนี้เหมือนกัน จะผ่าตัดที่โรงพยาบาลรัฐด้วยนะคะ แต่ว่านุชก็ตัดสินใจไปผ่าโรงพยาบาลเอกชนนะคะ โรงพยาบาลเอกชนชื่อ Grand Hantha International โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ ก็จะไปผ่าตัดวันนี้ก็จะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ นุชลองดูแป๊บนึง วันที่ 22 นะคะ ประมาณ 4 โมงเย็น วันนี้ 4 โมงเย็นนะคะ นุชจะไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ะ แต่ก็อย่างว่านะ หมอก็บอกว่าค่าผ่าตัดนี้จะเป็นค่าราคาตั้งแต่หลายหลายปีก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นข้าวของเครื่องใช้อันใหม่หมดเลยจะแพงมากกว่านี้อีกนะคะ อันนี้จะเป็น อุปกรณ์เก่า แต่ว่านำมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วก็เอามาใช้ต่อ อันนี้ต้องบอกตรงๆนะคะ นุชก็บอกว่าโอเคยอมรับ แต่ว่านุชก็ติดใจเพราะว่าช่วงก่อนนุชก็เคยไปผ่าตัดส่องกล้องแล้วก็ใส่ท่อ แต่ก็ตอนนั้นก็คือเป็นเส้นเลือดตีบนะคะ แต่ว่าใส่ท่อไปด้วย ใส่ท่อไปด้วยท่อมันหลุดไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ถุงน้ำดี ไม่ได้มีปัญหาที่ถุงน้ำดี แต่ว่ามีปัญหาตรงท่อ แกก็บอกว่าถ้าส่องกล้องไปดูแล้วสามารถดึงนิ้วออกมาได้นะคะ ก็คือจะดึงออกมาให้ แต่ถ้าไม่ได้ก็จะต้องใส่ท่อไว้ ท่อที่ใหญ่กว่าครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็รอเวลาประมาณ 1 ปี แล้วก็ค่อยมาเอาออกใหม่นะคะ ก็ไม่ง่ายค่ะ เพราะว่าค่าเดินทางจากแสนวีมาที่เมืองลาเซียวนี่ก็คือว่ารถแฟนนุชมาส่งนะคะ แต่ว่าจากลาเซียวมาที่ตองกี แล้วก็เสียค่ารถอยู่ที่นุชกับแม่นะคะ ก็นุชอยู่ข้างหน้า หน้ารถนะคะ ก็คือนั่งกับคนขับก็จะอยู่ที่ตกอยู่ที่ 180,000 จ๊าดนะคะ แต่ว่าแม่จะน่าจะราคาประมาณ 15,000 จ๊าดค่ะ จากตองกีนะคะมาที่เมี่ยงกุ้งนะคะ ราคาไม่ได้แพงนะคะ จะอยู่ที่ต่อคนละ 47,000 นะคะ นุชก็ตัดสินใจมาที่เมืองย่างกุ้งก็ถือว่าตัดสินใจถูกนะคะ แต่ถ้านุชไม่ได้ตัดสินใจมาที่นี่ นุชก็จะไม่รู้ว่าปัญหาของนุชคืออะไร เป็นมายังไงนะคะ แต่ว่าเมื่อนุชผ่าตัดที่มันตะเลนะคะ แต่นุชยังไม่ได้รู้รายละเอียดมากเท่านั้นนะคะ แต่ที่นี่เขาจะบอกรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็ให้เราตัดสินใจนั่นเองค่ะ เขาก็บอกว่าถ้านุชจะผ่าตัดเอาถุงน้ำดีออกเลย จะเอาออกทำไม หนูจะเอาออกทำไม เพราะว่าถุงน้ำดีของหนูไม่ได้มีปัญหา แต่จะมีปัญหาตรงที่ท่อน้ำดีนะคะ ท่อน้ำทิ้งของถุงน้ำดี นุชก็เลยโอเค สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ นุชจะผ่าตัดแล้วนะคะ ก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกๆ คนด้วยนะคะ วันนี้ก็สำหรับหลายๆ วันนี้นะคะ ก็คือจะเจ็บเป็นบางช่วงนะคะ ถ้าทานอะไรไม่ค่อยถูกก็จะเจ็บปวดมากนะคะ ก็คือจากที่นุชมาอยู่ที่ย่างกุ้งนะคะ ก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะคะ นุชเจ็บไปแล้วสามรอบนะคะ นุชก็ทนไม่ไหวจริงๆ ค่ะ มันถ้าตอนเจ็บนี่คืออยากจะผ่าตัดออกไปเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะคะ แต่นุชขอภาวนานะคะ ให้สามารถดึงนิ้วออกได้นะคะ ถ้าเอาออกได้นุชก็จะไม่ต้อง อีกปีนึงนุชก็ไม่ต้องมาเอาท่อ ไม่ต้องมาเอาหลอดที่เขาใส่ไว้ให้นุชออกนะคะ ก็คือไม่ต้องเอาออกนะคะ แต่ว่านุชก็ขอจริงๆนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละครั้งมันก็ไม่ได้น้อยนะคะ นุชก็ขอให้ ดึงออกไปวันนี้ให้หมดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะที่นุชจะ แต่ว่าวันนี้ก็แต่งหน้านิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตอนเย็น เพราะว่าที่นี่โรงแรมแถวๆนี้นะคะ จะต้องเช็คเอาท์อยู่ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ นุชก็จะเก็บข้าวเก็บของ เก็บเกือบทุกวันนะคะ เพราะว่าวันที่เรานัดไปโรงพยาบาล เราก็คิดว่าถ้านัดปุ๊บนะคะ เราก็ต้องรักษาในโรงพยาบาลเลย แล้วก็เก็บข้าวเก็บของไว้นะคะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่าที่จริงหมอคนนี้คือเขา คำพูดคำจาเขาน่าจะเก่งมากจริงๆค่ะ เขาก็บอกว่าถ้าดึงได้ฉันดึงออกไปให้เธอเลย ไม่ต้องใส่ท่ออะไรนะคะ แต่ถ้าดึงไม่ได้ก็ฉันจะใส่ท่อให้ใหญ่กว่านี้นะคะ ท่อที่นุชเคยใส่เมื่อก่อนนะคะ มันจะเล็ก เขาก็จะดูขนาดแล้ว อ๋อ เล็ก เขาก็จะใส่ท่อที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็อีก 1 ปีนะคะ นุชก็คิดอยู่นะคะ อีก 1 ปีนุชจะทำยังไง แต่ถ้านุชแบบมาอยู่แบบนี้นี่คือไม่ไหวจริงๆนะคะ ราคาทุกอย่างก็สูง ราคาที่พักก็สูงนะคะ ที่พักที่นี่จะราคาสูงค่ะ นุชถ้าโรงพยาบาลรัฐนี่ไม่ได้แพงนะคะ เขาก็บอกว่าค่าใช้จ่ายที่โรงพยาบาลรัฐไม่ได้แพง แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่ ไม่ได้มีญาติที่นี่ก็มันยากอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราจะผ่าตัดเจาะท้อง แล้วก็ผ่าตัดตรงที่ท่อน้ำดี ก็จะต้องอยู่ที่ย่างกุ้งประมาณ 3 อาทิตย์ นุชก็ตัดสินใจว่าถ้าผ่าตัดแบบนั้น เราต้องอยู่ที่นี่ 3 อาทิตย์ 3 อาทิตย์เราก็ค่อยดึงท่อที่เขาใส่ให้เรานะคะ มันจะนานเกินไป แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็จะพอๆกันกับที่เราไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ นุชก็เลยตัดสินใจประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม แล้วก็ให้กำลังใจนุชมานะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ FC ที่ให้เงินสนับสนุนนะคะ ของนุชด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ